สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้พบกับช่องไอจุกลูกพ่ออีกแล้วนะครับผม วันนี้ ผมสังเกตดูว่าที่จมูกนกมันเหมือนมีอะไรติดนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นหวัดหรือเปล่าครับ แต่มันจามบ่อยครับ ผมให้ยาแล้ว ก็ยังจามอยู่นะครับ แล้วก็ไปดูที่จมูกมันนะครับ เหมือนมีอะไรติดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าขี้จมูกหรือว่าเป็นกล้วยนะครับ แล้วผมก็จะทำการ แคะจมูกแล้วล้างจมูกนกนะครับผม ให้จมูกมันโปร่งๆเหมือนมีอะไรติดจมูกมันอยู่ครับ
เกตดูนกมันชอบสะบัดหน้าแล้วก็จามครับผมแล้วมันเหมือนมี
เหมือนมีเศษกล้วยหรือว่า น้ำมูกหรือว่า ก้อนอะไรติดที่จมูกมันนะครับ ในรูจมูกครับ ผมก็ต้องมา เขี่ยออกนะครับผมแล้วก็ทำการ ล้างจมูกนก
ให้นกหายใจสะดวกขึ้นนะครับ
คนมาดูวิธีการ แคะจมูกนกนะครับผมว่าเราใช้อะไรแคะนะครับ ผมจะมาทำให้ดู กล้องหน้าไหน นี่ เราก็ไปเอากระดาษมานะครับ กระดาษอะไรก็ได้กระดาษแข็งๆแต่ผมใช้เป็นอันนี้นะครับผมแล้วก็พับ เดี๋ยวผมจะพับให้ดู ทุกคนเมื่อเราได้กระดาษมาแล้วนะครับ เราก็พับนะครับ พับให้มันแหลมๆ พับนะครับ ให้ปลายมันแหลมๆอย่างนี้นะครับ ให้ปลายแหลมๆเพื่อเราจะได้ แหย่จมูกนกได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพับใหม่ ต้องคอยสังเกตเอานะครับ นกว่า เป็นยังไงบ้างครับ แต่ละวัน เปิดผ้ามาผมก็ดูขี้เป็นอย่างแรกเลยนะครับ มันก็วันนี้เห็นจมูกมันเหมือนมีอะไรติดขี้เศษกล้วยหรือว่า น้ำมูกมันนะครับ ผมไม่แน่ใจผมก็เลยทำอย่างนี้มา ทำคลิปนี้ออกมา มาดูกัน วิธีแคะนะครับ และก็วิธีล้างจมูกนก ดูครับทุกคน มันจะเป็นเนี่ยเหมือนขี้จมูกเหมือนว่าอะไรติดนะครับผม แล้วมาดูวิธีแคะกันนะครับ แคะแล้วก็เอาน้ำเกลือล้างนะครับ แคะจากโคนจมูกไปปลายนะครับ นี่ทุกคน แคะแล้วก็สังเกตดูนะครับว่าหมดหรือไม่หมด โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนีบแน่นเลย ตัวนี้นกตัวรักผมเลยนะครับ แล้วก็ให้มันหนีบที่มือเรานะครับ แล้วก็ มันจะเหลือที่ว่างอยู่ให้เราเขี่ย อ่ะข้างนี้ก็มีนะครับทุกคน นี่ครับเหมือน กล้วยหรือว่า มันเป็นหวัดแล้วก็น้ำมูกมันไหลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนนะครับแต่ของนกมันจะติดอยู่ที่จมูกมันครับเราต้อง ดูแล้วก็แคะออกนะครับ นกบางตัวกินกล้วยก็ติดนะครับ นี่ก้อนใหญ่เลยทุกคน ชัดไหม
อืม
บางทีมันจิกกล้วยสะสมสะสมแล้วก็ติดเป็นก้อนนะครับ ฝากเพื่อนๆดูด้วยนะครับนะ แป๊บนึงครับ
อืมอืมอืม
ออกหมดข้างครับอีกข้างยังไม่หมด จิกนี่ดิลูก พอมองไม่เห็นนี่ พอมองไม่เห็นนี่เหยียดแมม ดินจังงูมึงไอ้แซม ดูดิดูดิ นี่ครับทุกคน หมดหรือยัง อ่ะเขี่ยออกจนหมดนะครับ เราดูนะครับว่าหมดหรือยังจมูกโล่งหรือยัง แล้วก็น้ำเกลือมาล้าง หมดยังครับตากล้องดูให้หน่อย
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับข้างนี้อ่ะข้างขวา
แกอยู่เฉยๆอ๋อ
หมดยังครับ
อืม
หมดแล้ว เดี๋ยวขอเช็คด้วยตาเปล่าแป๊บนึง เก่งอะไม่ร้องเลยแซม เราเขี่ยจนทุกคนเราเขี่ยจนหมดแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆเราเขี่ยที่มันติดจมูกจนหมดแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้น้ำเกลือล้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสาธิตให้ดู นกตัวรักเลย ทุกคน อันนี้วิธีล้างจมูกนะครับ ผมจะให้นกมันคาบปากผมนี้นะปากล่างกับปากบนนี้มันอยู่ที่พอดีกับนิ้ว ไอ้นิ้วผมสอดเข้าไปได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้น้ำเกลือนะครับผมออกมาแล้วแล้วก็สลิงนะครับ ตากล้องเถอะนะครับ ไม่ได้แล้วนะครับ สอดจมูกนกเลย ให้น้ำมันไหลออก ทางปากนะครับอย่าให้มันกินเข้าไปนะครับ อันนี้ใช้น้ำเกลือนะครับ ข้าวใหม่ลูก จิกไป ทีเดียวแล้วจะจบแล้ว ผมก็ใส่แย่เข้าไปในหมูกนกแล้ว แล้วก็ฉีดเลยนะครับ แล้วก็จะรู้ด้วยครับว่าจมูกนกตันหรือไม่ตันนะครับถ้าน้ำมันออกสองรูแสดงว่าไม่ตันนะครับ
อืมอืม
ทุกคนดู แล้วก็สอดสลิงเข้าไปที่รูจมูกนกนะครับ ถ้าน้ำมันไอ้น้ำมันออกสองรูนะครับ ถ้าน้ำมันออกสองรูจมูกแสดงว่ารูจมูกไม่ตันนะครับ ทางหนึ่ง น้ำพุ่งปี๊ดเลยนะครับผมเวลาแย่เข้าไปในรูจมูกนก โอเค ผมก็จะเป่าร้อยมันแห้งสักนิดนึงนะครับแล้วก็ปล่อยเข้ากรงนะครับ แซม เพลียเลยครับนกเพลียเลยผมกำไว้แน่นด้วย เห็นไหมครับนี่ ขี้มันออกมาอีกก้อนหนึ่งนะครับ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมตากล้องเห็นไหมชัดไหมเนี่ย
อืม
เนี่ยก้อนนี้เลยเมื่อกี้ มันจะเป็นก้อนอย่างนี้นะครับ เห็นไหมไม่รู้กล้วยหรือว่า
อืม
ไม่สบายนะครับ
ไม่เห็นหรอก เธอต้องป้ายไว้ที่มือเธอแสงมันสว่าง
นี่เห็นไหมนี่
อืม
เมื่อมันแห้งแล้วก็ปล่อยเข้าในกรงนะครับ ผมใช้กรงพักนะครับผม นกผมเพลียเลย จะจิกมือด้วยนะครับ ให้ใช้น้ำเกลือ ฉีดเข้าไปที่จมูกให้มันพองก่อนนะครับ ให้มันพองก่อน ให้ ขี้จมูกที่มันติดอยู่นะครับ หรือว่าเศษกล้วยที่ติดอยู่ในจมูกอ่ะ เราใช้น้ำเกลือ ฉีดเข้าไปก่อนนะครับ ให้มันพองแล้วเขี่ยออกจะออกง่ายครับ อันนี้ผมลืมครับ <laughs> ผมลืมเอาน้ำเกลือฉีดตอนแรกครับ ผมเขี่ยเลย เพียวๆเลย นะครับ แต่มันก็ออกเหมือนกันนะครับ ออกเป็นก้อนเลย หลังจากเราเขี่ยจมูกนกที่มันตันออกแล้วนะครับ เราก็ใช้น้ำเกลือล้างอีกรอบหนึ่ง พอล้างเสร็จนะครับ เราก็ใส่ยาหวัดให้กินนะครับ ตัวยาหวัด ให้นกกินนะครับ แล้วก็คลุมผ้าไว้เลย แล้วพรุ่งนี้ก็มาดูอาการมันครับ จะสดชื่นหรือเปล่า แต่ว่า พักนกไว้2วันก็ดีนะครับผม พักนกไว้2วัน สำหรับใครเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับผม ฟรีผมไม่คิดตังค์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ สำหรับวันนี้ช่องไอ้จุกลูกพ่อวัยรุ่นเลี้ยงนกลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ